ตุการณ์นี้มาสอนสอนกับทุกคนกูไม่ได้สอนแค่มึงคนเดียวกูสอนกับทุกคนให้รับรู้ มันมีเรื่องแบบนี้อยู่จริงในสังคมมึงไปถามคนขายของในออนไลน์ทุกคนมันเข้าใจหัวอกหัวใจกันดี กูเนี่ยเข้าใจดีเวลากูซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย กูจะให้ทุกคนห้าดาวหมดถ้าของไม่ได้มีปัญหากูทำไมกูต้องไปหักอะไรอ่ะ ของมันดีของมันมีประโยชน์ของมันมีคุณค่าของมันใช้ได้ไม่ได้ผิดพลาดอะไรกูให้หมดอะห้าดาวเพราะอะไรกูสงสาร กูเนี่ยผ่านสี่แยกไฟแดงกูเห็นเด็กนักเรียนถือนมเปรี้ยวมาเนี่ยกูกดกระจกลงเลย ซื้อเท่าถุงอะไรถุงละร้อยกูซื้อสองถุงกูให้ห้าร้อย เพราะอะไรมันเหนื่อยมันยากลำบากกว่ามันจะหาเงินหาทองในการดูแลตัวเองได้เงินหาง่ายเหรอหายากนะกูจะบอกให้ กูนี่ช่วยเหลือคนขายตลอดเพราะกูสงสารเมตตาต่อเขา เหนื่อยยากแสนยากแสนลำบากแสนลำบนกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มึงอย่าคิดว่าเขามีเงินมีทอง มึงคิดถึงภาระเขาด้วยมึงคิดถึงอะไรต่างๆนานาที่เขาต้องแบกรับภาระไว้ความสูงความเสี่ยงในการใช้ชีวิตเขา ตะกร้าจ้าตะกร้าน้ำพริกในตะกร้าจ้ากดซื้อในตะกร้าด้วยจ้า อืม คนเยอะไหมเนี่ยฟู้ดเฟสติวัล ฟู้ดเฟสติวัลวัดพระพยอมวันที่สิบสามอาจารย์เข้าไปวันที่เจ็ดวันวันที่สามสิบเอ็ดอาจารย์เข้าไปนะ สามสิบเอ็ด โอ้ยตายแล้วอากาศร้อนกันไหมเนี่ยมีพัดลมเปิดกันหรือเปล่าพัดลมที่บ้านอาจารย์มีนะ เข้าไปเอาพัดลมที่บ้านอาจารย์ได้เดี๋ยวฝ่ายตามไปก็ได้เพราะวันนี้ไอ้ตามมันเข้าไปที่บ้าน เดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวให้ตามมันหิ้วไปก็ได้ถอดได้พัดลมอ่ะ พัดลมมีหลายพัดลมตัวตัวใหญ่ก็มีถอดได้ที่มีสองหัว แต่ถ้าสองหัวมันก็จะหัวหนึ่งก็จะเผื่อแผ่เต็นท์ข้างๆด้วย อะไรวะ คนมารอเยอะเหรอโรบินสัน โรบินสันสุรินทร์นะรออาจารย์นะบ่ายโมงเจอกันนะโรบินสันสุรินทร์บ่ายโมงเจอกัน เข้ามาเลย ฟู้ดเฟสติวัล อะไรอ่ะ
โกโกโก้ร้อนครับไม่ใส่นมครับอาจารย์
โอ้โหเพิ่งกินไป
พี่ <laughs> พี่เจ้าของเขาซื้อมาให้
ขอบคุณมากจ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวออกเที่ยงครึ่งครับอาจารย์
อืมออกเที่ยงครึ่ง อีกสามสิบอีกสิบอีกยี่สิบนาที อีกยี่สิบนาทีอาจารย์จะไปแล้วนะ ฟู้ดเฟสติวัลวัดพระพยอมนะ นนทบุรีฟู้ดเฟสติวัลวัดพระพยอม ตะกร้าจ้า ตะกร้าจ้า ซื้อของในตะกร้าจ้า เจ้าของโรงแรมต้อนรับดีมาก เมื่อเช้า ถ้าซื้อโกโก้ มาให้อีก ฟู้ดเฟสติวัล เดี๋ยวตอนอาจารย์จะออกไปเดี๋ยวอาจารย์จะรีวิวโรงแรมให้ดู โรงแรมอยู่ติดกับโรบินสันบุรีรัมย์เลยเออโรบินสันสุรินทร์เลย หนูค้นหาเจอแล้วแก้ไขไม่ได้แต่คอมเมนต์เพิ่มเติมให้เหตุผลได้ขอบคุณอาจารย์ไม่เป็นไรกูไม่ได้ตำหนิอะไรมึงรุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอกกูด่าเนี่ยกูไม่ได้ด่ามึง กูสอนแล้วกูสอนทุกคนมันไม่ได้เป็นแค่มึงคนเดียวมันเป็นอีกเยอะแยะมากมาย เวลาอาจารย์สอนอะไรอย่าคิดว่าอาจารย์ด่าเรา อย่าไปคิดไม่ต้องไปมีอัตตาตัวตน คิดแค่ว่าอาจารย์กำลังสอน และอาจารย์กำลังสอนถึงคนอื่นทุกคนแค่หยิบยืมคำถามเราขึ้นมาในการตอบเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอาจารย์ไม่ได้ซีเรียสกับห้าดาวไม่ห้าดาว มันจะเป็นยังไงปล่อยมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นเองแต่สอนให้คนอื่นรู้ไว้ ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆไม่ต้องไปกังวล จ้า ตะกร้าจ้าน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้า ฟู้ดเฟสติวัตนะวันนี้นะสวนแก้ววัดสวนแก้วฟู้ดเฟสติวัตนนทบุรีวัดสวนแก้วฟู้ดเฟสติวัต อ๋อเขาจัดงานตรงฟู้ดคอร์ทเหรอ อืม ฟู้ดเฟสติวัลมีน้ำพริกอาจารย์จ้าถูกต้อง วัดพระพยอมขายถึงสี่โมงหรือห้าโมงเย็นนะจ๊ะไม่แน่ใจว่ะ ใครรู้บอกทีฟู้ดเฟสติวัลยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด แปดโมงเช้าถึงสี่โมงหรือห้าโมง บูธอาจารย์อยู่ตรงที่ถ่ายรูปคราวก่อนเลยครับ อืมซึ่งอาจารย์กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อหกโมงเย็น แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นซึ่งกูก็ไม่รู้บูธกูอยู่ตรงไหน บูธที่สิบเอ็ดละกันมึงเดินไปเดี๋ยวก็เจอ บูธที่สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่ง น้ำพริกกูตั้งหลาอยู่ ภาพเคลี้ยงกระโถน แอ้งแม้งอยู่นั่น จะซื้อเสื้อตอนนี้ไม่มีเสื้อจ้า ขี้เกียจขายขายแต่น้ำพริก กำแพงหลังเหมือนตอกไดแอกอนใช่โรงแรมเขาทำสวย อีกสิบห้านาทีจะไปแล้ว ซื้อหน่อยจากกระเป๋าในตะกร้า เอ้ยไม่ใช่นะพริกในตะกร้ามึงก็พูดกระเป๋ากูก็กระเป๋าตามเลย ว่าจะเอากระเป๋ามาขายด้วยอ่ะ แต่ยังไม่ได้เอามา เอามาทันไหมนอ เดี๋ยวรอดูน้ำพริกวันนี้ก่อน ถ้าน้ำพริกวันนี้ขายดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเสื้อกับกระเป๋ามาขายเพิ่ม ถ้าหนังสือขายดีเดี๋ยวเอาเสื้อกระเป๋ามาขายเพิ่ม หลวงพ่อตั้งศาลไว้ในกุฏิกันผีหลอกอืมประเสริฐละ โสดาบันกินเหล้าได้ไหมไม่ได้จ้า เดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมจะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะออกจากโรงแรมแล้วแล้วเดี๋ยวจะรีวิว จะเดินรีวิวให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเดินรีวิวเสร็จปุ๊บ จะแนะนำชื่อ ร้าน แล้วเราก็จะเดินทางเข้าโรบินสันไม่ปิดไลฟ์นะไปมาถ้าอย่างนี้แหละ รอดูต่อเนื่องเลย ขายที่ไหนครับวัดสวนแก้วเหรอครับกระเป๋าอาจจะขอดูพรุ่งนี้ก่อน หนูเข้าไปกดสั่งมาแล้วมันสามอย่างไม่ได้เหรอคะได้สิทำไมจะไม่ได้ดูในตะกร้าดีๆตะกร้าที่น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างอย่างใหญ่สามกระปุกเลยก็มีอย่างละหนึ่งกระปุกกดดูดีๆมี เดี๋ยวพอเวลาอาจารย์บรรยายที่นี่ตอนบ่ายสามเสร็จปุ๊บ เอ่ออาจารย์เนี่ยจะเดินทางไปจังหวัดต่อไปเลย เพราะว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยเดินทางมันจะไกล อีกที่หนึ่ง วันนี้สุรินทร์พรุ่งนี้จะเป็นร้อยเอ็ด อาจารย์จะเดินทางเนี่ย ไปถึงโรงแรมเนี่ยที่เอ่อโรงแรม The Best ร้อยเอ็ด The Best Hotel ร้อยเอ็ด ใช่ อาจารย์น่าจะถึงจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ะบ่ายสาม เพื่อพรุ่งนี้อาจารย์จะบรรยายที่โรบินสันร้อยเอ็ด เออเพราะนั้นวันนี้ก็จะบรรยายที่นี่เสร็จบ่ายสามเดินทางกลับแล้วก็จะไปโรงแรมเลยต่อ เวลาบ่ายสามจะได้เข้าโรงแรมเร็วหน่อยจะได้ไลฟ์สดเร็วด้วย จะได้พักผ่อนกันเร็วๆเฮ้ยไม่ใช่ดิถึงประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงโดยประมาณประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงอ่ะ ออกจากนี่บ่ายสาม สี่ห้าประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็จะถึงโรงแรมจะถึงร้อยเอ็ด ที่โรงแรมที่ร้อยเอ็ด พรุ่งนี้ก็เจอกันร้อยเอ็ดพรุ่งนี้พรุ่งนี้แต่ร้อยเอ็ดพรุ่งนี้เที่ยงตรงนะ เที่ยงตรง ร้อยเอ็ดเที่ยงตรง หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะเดินทางไปบรรยายที่วัดป่าดงมาไฟ วันที่ยี่สิบแปดนะพรุ่งนี้ วัดป่าดงมาไฟเวลาบ่ายสามใครอยู่ใกล้ๆวัดป่าดงมาไฟ อำเภอกลามใส กาฬสินธุ์ก็ไปเจอกันได้อันนี้คนนอกน่าจะเข้าได้นะ หรือเปล่า ถ้าวัดน่าจะเข้าได้นะ วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยอาจารย์จะไป บรรยายที่โรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหาร อาจารย์ก็จะเดินทางมาถึงโรงแรมก็จะถึงจะถึงมุกดาหารเนี่ยเวลาประมาณสักหกโมง ครึ่ง แล้วก็เช้าวันที่ยี่สิบเก้าจะบรรยายที่มุกดาหารตอนบ่ายโมง มุกดาหารบ่ายโมง ถึงบ่ายสาม หลังจากนั้นอาจารย์จะเดินทางออกไปเยี่ยมพี่สาวอาจารย์ที่นครพนม จะแวะไปที่นครพนมก่อน ใครจะมาเจอกับอาจารย์ใครอยู่นครพนมไปเจอกับอาจารย์ได้นะ น่าจะเป็นรีสอร์ทหรือห้องโรงแรมอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะกูก็จำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามชื่ออีกทีหนึ่ง มันเป็นสวนเป็นบ้านสวนที่นครพนม เป็นบ้านพี่สาวอาจารย์ก็เดี๋ยวจะแวะเข้าไปเยี่ยมเขา สักชั่วโมงหนึ่งอาจจะไปนั่งไลฟ์สดอยู่ที่นั่นสักชั่วโมงหนึ่ง เออบ้านสวนตาชัย บ้านสวนตาชัยนครพนม มันเป็นที่พัก สำหรับ นักศึกษาเป็นหอพักแต่มันเป็นบรรยากาศสวนอ่ะใครว่างก็เข้าไปตรงนั้นได้ เออบ้านสวนตาชัย บ้านสวนตาชัย วันที่ยี่สิบเก้านะห้าโมงครึ่งโดยประมาณอาจจะถึงที่นั่น และหลังจากนั้นอาจารย์จะอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วอาจารย์ก็จะเดินทางมูฟกลับไปที่โรงแรม ที่สกลนคร และหลังจากนั้นอาจารย์จะบรรยายที่สกลนครตอนสิบโมงครึ่งอันนี้คนนอกเข้าไม่ได้แต่ไปเจอกับอาจารย์ได้ตอนบ่ายโมงที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สกลนครวันที่สามสิบ หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านช่วงบ่ายสามเดินทางกลับกรุงเทพจะถึงกรุงเทพประมาณตีหนึ่ง แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดเจอกับอาจารย์ได้ที่วัดสวนแก้ววัดสวนแก้ว วัดสวนแก้ว วันที่สามสิบเอ็ดอาจารย์จะเดินเข้าไปไม่เกินสิบโมงเช้า อันนี้คือหมายกำหนดการ อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้ว อ๋อกำมลาใสใช่ไหมกูอ่านผิดขอโทษที แล้วกูอ่านว่าอะไรวะ กูในตัวอ่านผิดเลยนะ ขึ้นเหนือไปมาแล้วไง อีสานก็ไปเอ่อเหนือไปมาแล้วเชียงใหม่ไปมาแล้วน่านไปมาแล้ว เดี๋ยวพฤษภาจะไปอีใต้ใต้เนี่ยไปเจ็ดวันเลยลากยาวเลยเจ็ดวันเหมือนกัน ซื้อน้ำพริกในตะกร้าได้จ้าตะกร้าน้ำพริกจ้า โอ้ยเร็วนะเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยน้ำพริกเนี่ย ไปทำไมไปบรรยายไงจ๊ะ ไปสร้างประโยชน์ให้กับคน ภูเก็ตมีภูเก็ตมี ที่อุดรมี อุดรมีเดือนเมษา อุดรมีเตรียมตัวเลยเดี๋ยวเขาจะประกาศเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะไป